อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะ Sakana San ก็มารีวิวนะครับ เจ้ากรองแขวน ตัวนี้นะฮะเจ้า Yee นะครับ กรอง Yee ดียังไง เอาเป็นว่าที่ที่ใช้มาณปัจจุบันนะฮะ ถูกใจที่สุดแล้วยกเว้นเรื่องเดียวคือ เรื่องที่มันเป็นพลาสติกใสนะฮะ ถ้าเรื่องกำลังปั๊ม ความง่ายในการใช้แล้วก็วัสดุที่มันให้มาเนี่ยให้เลยนะครับ ชอบที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นอัน อันไซส์กลางนะครับ ที่เพิ่งซื้อมานะครับ ซื้อมาสำหรับตู้ ตู้สิบสี่นิ้วนะฮะ คือชอบเพราะอะไร ชอบเพราะว่า มันถอด skim ทิ้งได้เลย เราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไปตัดท่อทิ้ง เราไม่ต้องไป เฉือนอะไรทิ้งนะฮะ เราก็เอาออกไปออกไปเลย มันก็เสียบได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นไอ้ยี่ห้อโมเดต้าตัวกลางขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย จะใช้ไม่ค่อยได้ ต้องเอาไปตัดทิ้ง ไม่งั้นมันไม่มีที่เสียบ มันคือมันต้องใช้ไอ้ตัวท่อ skim มันนะนะครับ ก็ยี่ห้อนี้นะครับ ผมใช้ตั้งแต่ตัวเล็กลองตัวเล็กมาแล้ว แล้วก็ลองซื้อตัวใหญ่มาใช้ก็โอเคนะ แรงดีแรงแรงมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเล็กกันนะครับ อันนี้ตัวแรกเลยนะครับ ที่เอามาลองใช้ดู ก็ต่อ skim ไว้นะฮะ แต่ว่าตู้ตู้นี้มันไม่ค่อยมีอะไรหล่นเข้ามา อันนี้นะฮะ ก็ใช้มาหลายเดือนแล้วนะ ก็โอเคนะครับ อันนี้เป็นตู้โลเทคเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เป็นโวเนต้าข้างๆกัน อันนี้เป็นกล่องของกรองนะครับ ก็ เป็นท่อกับสกิมนะฮะ ผมไม่ได้ต่อนะฮะ เพราะว่ากลัวว่าพวกปลาเล็กมันจะหลุดเข้าไปนะ ก็มีให้ใช้นะครับก็ ผมว่าดูดีกว่าหลายๆยี่ห้อนะ จากเท่าที่ลองมาก็ยังไม่มีปลาหางนกยูงหลุดเข้าไปเนี่ย ที่ใช้ตัวเล็กมานะครับ แต่พวกลูกปลาก็น่ากลัวอยู่นะ อันนี้นะครับของเชอร์แลมนะฮะ ก็เหมือนกันเลยนะครับน่าจะมาจากโรงงานเดียวกันนะครับแต่ของเชอร์แลม จะไม่มีตัวกลางขายมั้งไม่เห็นนะ อันนี้ซื้อตัวใหญ่มาลองนะครับ วัสดุสีคนที่ชอบโทนแบบเข้มๆน่าจะชอบกว่า จริงๆผมก็ชอบสีเชอร์แลมมากกว่านะเนี่ยเหมือนกันเดะนะครับ เหมือนกันเดะ เพราะของ Yee มันดูสีสดใสเกิน ดูแล้วเลอะง่ายนะครับ ถ้าเชอร์แลมนี่จะดูแล้วทึมๆขึ้นมาหน่อยเลอะนิดเลอะหน่อยก็ ไม่ดูไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะฮะ ของ Yee มันใสกิ๊กแถมสี เขียวอ่อนนะฮะ มันก็เลยแบบ กลัวมันเลอะจริงก็เลอะแล้วแหละนะ <laughs> เลอะแล้วแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นกองที่ใช้โอเคนะล้างน้ำเร็วกว่าโบนิต้านะครับ แล้วก็วัสดุกรองอะไรมาเป็นแพ็คเลยนะฮะ เอาไปล้างง่ายดีนะ อันนี้ก็ตู้ที่ใช้อยู่นะครับอันนี้ปรับเบาไว้ เพราะกรองตัวกลางรู้สึกใหญ่ใหญ่ รู้สึก Yee มันจะไม่มีตัวใหญ่เท่าเชอร์แลมตัวเมื่อกี้มั้งหรือมีไม่รู้นะ เพราะเหมือนแบบคือเขาก็ไม่ได้เป็น ตัวแทนใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็สั่งสั่งมาขายกันนะครับ บางทีอาจจะไม่ครบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า ไอ้สองสองยี่ห้อนี้คือรู้สึกใช้แล้วโอเคอะนะ ทั้งวัสดุกรองที่ให้มาทั้ง อุปกรณ์ประกอบประกอบนะฮะ คือคือเราถอดสกิมทิ้งได้เลยนะฮะ จะได้ไม่ต้องกลัว ปลาลงปลาเล็กเข้าไปติดกลัวกุ้งเข้าไปติดนะฮะ หรือถ้าใครอยากติดกันลูกกุ้งก็ซื้อพวกสแตนเลสไปใส่ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกรองยี่ห้อ Yee นะฮะ ก็มี มันก็เหมือนกันอะทั้ง Yee ทั้งเชอร์แลมนะครับใครชอบสีออกเขียวก็ซื้อ Yee ใครชอบสีดำก็ซื้อเชอร์แลมแล้วกันนะฮะ ลองใช้ดูแล้วก็ ก็ดี นะ เท่า ในราคาเนี้ยดีเลยนะฮะ ราคาเป็นมิตรมากนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ